อาตมาพระครูเมธากร เจ้าคณะตำบลนายงใต้ เจ้าวัดวัดไร่พรุ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง วันนี้ ได้ มาเยี่ยม ในฐานะที่ เห็นว่าท่านผอ.ฟ้านี่ มีเจตจำนงมุ่งหมายที่จะพัฒนาวัด วัดไร่พรุเป็นวัดในอำเภอเมือง จังหวัดตรังก็จริงแต่ว่าอยู่ในเขตนอกๆเมือง ตอนนี้นี่ก็มีการ พัฒนาวัดอยู่ อาตมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดไร่พรุนี่เป็นจำนวน สิบหก ปี ตอนนี้พรรษาก็ ยี่สิบห้า แล้ว แล้วก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาวัด ท่านผอ.ฟ้านี่ ท่านช่วยเหลือ วัดต่างๆ เห็นได้จาก รายการ ทางทีวีฟ้าให้ทีวี อาตมาก็ติดตามอยู่ เกือบจะหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ได้ เช่าบูชา หลวงปู่สมเด็จ สำหรับหลวงปู่สมเด็จนั้น อาตมาแรกๆนี่ยังไม่ ไม่ค่อยเข้าใจ ในเรื่อง พุทธคุณของท่านมากมาย ทีนี้พอได้เช่าไปก็ได้พก ประจำตัวอยู่ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ เก็บเอาไว้ให้กับญาติโยมที่มาช่วยพัฒนาวัด สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งนั้นอาตมาคิดว่าเป็นบุญ ที่ได้มาเจอ กับผอ.ฟ้า ถึงแม้ว่าครั้งนี้วันเป็นครั้งแรกที่มาเจอกัน ที่ตรงนี้ที่บ้านที่คฤหาสน์ ถือว่าเป็นบุญบารมีของอาตมาด้วย แล้วก็จะนำพาสิ่งนี้ไปช่วยพัฒนาวัด วัดไร่พรุนี่กำลังดำเนินการก่อสร้าง ศาลากู้เมน ซึ่งเป็นศาลาใหญ่ ขนาด ห้าสิบ เมตร กว้าง ห้าสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบห้า เมตร คิดคิดเป็นประมาณ สองไร่ งบประมาณ สิบ ล้าน ถ้าลำพังอาตมาจริงๆแล้วนี่ คิดว่าเกินกำลังจริงๆ แต่ด้วยความตั้งใจของญาติโยมด้วย ก็เลยให้มีการออกแบบมา แบบก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ ถือว่าเป็นแบบที่ อาตมาเห็นแล้วก็ ก็ ก็สวย แต่ว่างบประมาณก็มาก ก็เลย วันนี้ต้องมาพึ่งบารมี ของ หลวงปู่สมเด็จ พร้อมทั้งบารมีของผอ.ฟ้าด้วย อันก็เลยถือว่าเป็นการ มาร่วมกันสืบ อายุพระพุทธศาสนา แล้วก็ ขยายพุทธคุณของหลวงปู่สมเด็จ ให้มีความแผ่ขยายไปทั่วประเทศดังเจตนาของหลวงปู่ สำหรับวันนี้นี่ ท่านผอ.ฟ้านี่ ตั้งใจที่จะ มอบพระ หลวงปู่สมเด็จ หนึ่งพัน องค์ เพื่อที่จะให้ไป ในการที่จะช่วยพัฒนาวัด อาตมาก็จะนำพระ หนึ่งพัน องค์นี้ นำไปให้ญาติโยมเช่าบูชา แต่จริงๆแล้วการเช่าบูชานี้นี่ชาวบ้าน บางคนก็อาจจะลำบาก อาตมาก็ต้องมีวิธีการที่จะ ปรับ ให้ โยมที่มาร่วมบุญนั้นได้ มีส่วน ในการสร้างแล้วก็มีส่วนในการนำหลวงปู่นี้ไปบูชา เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าบางทีนี่ การก่อสร้างอาจจะมาก ก็อย่างไรญาติโยมที่สนใจในการ ร่วมก่อสร้าง ศาลาหลังนี้ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่ ก็ร่วม อนุโมทนาบุญได้ที่วัดไร่พรุ อาตมาก็มีหมายเลขบัญชี แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามีโอกาสข้างหน้าก็คงจะ ได้มา ที่จะ ร่วมในการสร้างกันต่อไปตามลำดับ สำหรับผอ.ฟ้านี่เหมือนดังกล่าวแล้วอาตมาได้ติดตามทางช่องทีวี แล้วก็การไลฟ์สดแล้วก็ผ่าน Facebook Live ด้วย ส่วนมากจะดู Facebook Live เพราะว่ามัน ติดต่อง่ายดูแลง่าย ผอ.ฟ้านี่ทำงานด้านในการ อุปถัมภ์ทางของพระพุทธศาสนานี่ อย่างต่อเนื่องอาตมาเห็นได้ชัดว่าท่านเดินทางไปสถานที่ต่างๆก็ คงเหนื่อยพอสมควรเหนื่อยมากด้วยไม่ใช่พอสมควร แล้วว่าอย่างไรก็ อยากที่จะให้ผอ.ฟ้า มีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรง นะในฐานะที่ ทำหน้าที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ก็ขอที่จะให้ผอ.ได้มีอายุที่ แข็งแรง ยืนยาวยิ่งเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็บุญบารมีของสมเด็จ ปกปักรักษาหลวงหลวงผอ.ฟ้าอยู่แล้วขอเจริญพร